สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่น่าคิดนะคะ ตลาดพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่เราเคยเชื่อว่าเป็นเอ่อสินทรัพย์ปลอดภัยที่สุดกำลังมีปัญหาจริง ๆ หรือเปล่าคะ
ครับ เรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเลย โดยเฉพาะหลังจากมีคำเตือนอย่างของคุณเจมี่ไดมอนด์จาก เจ พี Morgan นะครับ ที่บอกว่าเห็นรอยแตกแล้ว
ใช่ค่ะ ฟังแล้วก็อดกังวลไม่ได้นะคะ เพราะว่าพันธบัตรนี่มันเหมือนเอ่อรากฐานสำคัญเลยเนอะที่หลายคนหลายสถาบันใช้เก็บความมั่งคั่ง
ถูกต้องครับ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ชี้ไปที่ความเสี่ยงโดยเฉพาะในสหรัฐกับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสองตลาดใหญ่มาก
งั้นเราเริ่มที่สหรัฐก่อนเลยค่ะ อะไรคือสาเหตุหลัก ๆ ที่ทำให้ตลาดพันธบัตรเขาดูเปราะบางขนาดนั้นคะ
ปัญหาใหญ่เลยก็คือเรื่องหนี้ครับ การกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐนี่เอ่อมันมหาศาลมากจริง ๆ ทำให้ภาระดอกเบี้ยสูงปรี๊ดเลย
สูงขนาดไหนพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ครับ มีคนเปรียบเทียบอย่างอีลอน มัสก์เขาชี้ว่าภาระดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยสูงกว่างบประมาณกลาโหมทั้งปีของสหรัฐไปแล้วนะครับ
โห เยอะมากจริง ๆ นะคะ แล้วตัวเลขอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield สิบ ปีที่เห็นว่าพุ่งจากประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันสะท้อนอะไรชัดเจนที่สุดค่ะ
ครับ ตัวยิวที่พุ่งขึ้นเนี่ยมันสะท้อนตรงข้ามกับราคาพันธบัตรครับ คือพอยิวสูงขึ้น แปลว่าราคาพันธบัตรเดิมที่เคยให้ยิวต่ำๆเนี่ย ราคาในตลาดมันตกลงไปเยอะมาก
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าพันธบัตรเก่ามันไม่น่าสนใจเท่าตัวใหม่ที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า
ใช่เลยครับเพราะรัฐบาลต้องออกพันธบัตรใหม่ที่ให้ยิวสูงขึ้น เพื่อจูงใจคนซื้อ พันธบัตรเก่าในมือคนที่ถืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร สถาบันการเงินกองทุนต่างๆ เนี่ย ก็เหมือนเออมูลค่ามันลดลงหรือที่เรียกว่าเกิดขาดทุนทางบัญชีนะครับ
ฟังดูแล้วน่ากังวลนะคะ แล้วที่ญี่ปุ่นล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าก็หนักไม่แพ้กัน
ครับที่ญี่ปุ่นนี้ก็อาการหนักครับ โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลตัวยาวๆ อย่างรุ่น สามสิบ ปีเนี่ยมูลค่าหายไปเกือบครึ่ง หรือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า
หายไปเกือบครึ่ง
ครับ ส่งผลให้ยิวมันดีดขึ้นมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เต็มๆเลย ซึ่งกระทบหนักมากโดยเฉพาะผู้บริษัทประกันยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับ
กระทบยังไงคะ
ก็รายงานตัวเลขขาดทุนทางบัญชีจากพันธบัตรที่ถืออยู่ รวมๆกันแล้วกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว
โห ตัวเลขเยอะมาก แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทางทฤษฎีแล้ว แต่มันกระทบจริง ๆ กับสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วกลไกที่มันน่ากลัวที่สุดคืออะไรคะ ถ้าเกิดคนเริ่มไม่มั่นใจขึ้นมาจริง
จุดที่น่ากลัวคือสิ่งที่เรียกว่า bank run ครับ คือถ้าคนเกิดไม่เชื่อมั่นในสถาบันการเงินที่ถือพันธบัตรแล้วขาดทุนเยอะๆเนี่ย อาจจะแห่กันไปถอนเงิน
ๆ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง ธนาคารหรือสถาบันนั้นก็อาจจะล้มได้เลย
ถ้าเลยครับ แล้วมันอาจจะลามเป็นโดมิโนได้ เกิดเป็นวงจรปัญหา คือเริ่มจากกังวลเรื่องหนี้รัฐบาล นักลงทุนก็เรียกยิวสูงขึ้น รัฐบาลก็จ่ายดอกเบี้ยหนักขึ้นอีก ความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ก็เพิ่ม คนก็ยิ่งกังวล ยิวก็ยิ่งพุ่ง วนไปแบบนี้ครับ
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ กลับมาที่สหรัฐอีกนิด นอกเหนือเรื่องหนี้แล้ว มีสัญญาณอะไรแปลก ๆ อีกไหมคะที่น่ากังวล
มีเรื่องที่น่าสนใจปนน่าแปลกใจครับ คือถึงแม้ตัวเลขคนว่างงานจะค่อนข้างต่ำ ซึ่งปกติมันควรจะดีต่อเศรษฐกิจ แต่รัฐบาลกลับขาดดุลงบประมาณหนักมาก
ขาดดุลหนักขนาดไหนคะ
คาดการณ์กันว่าจะสูงถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ในปีหน้าเลยนะครับ เหตุผลก็คือเก็บภาษีได้น้อยลง แต่รายจ่ายกลับสูงมาก แล้วก็ยังกู้เพิ่มอีกมหาศาล เหมือนกับว่าประเทศกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ทั้งที่จริง ๆ เศรษฐกิจก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
เหมือนใช้ยาแรงผิดเวลาหรือเปล่าคะ คือกู้เยอะตอนที่ยังไม่วิกฤตจริง
ครับ อาจจะมองแบบนั้นได้ คือเหมือนเราใช้เครื่องมือหรือยาแรงอย่างการกู้เงินเนี่ย ไปในช่วงที่ไม่จำเป็นที่สุด พอถึงเวลาวิกฤตจริง ๆ เครื่องมือนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลเท่าเดิม หรือมีข้อจำกัดมากขึ้น
ๆ แล้วผลกระทบต่อคนทั่วไปล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเกษียณ อย่างกองทุนประกันสังคมของสหรัฐ
อันนี้กระทบโดยตรงและน่าเป็นห่วงมากครับ กองทุน Social Security Trust Fund ที่คนอเมริกันส่วนใหญ่พึ่งพาตอนเกษียณเนี่ยกำลังขนาดเล็กลงเรื่อย
มีคาดการณ์ไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ๆ มีการคาดการณ์ว่าอาจจะหมดลงได้ภายใน สิบ ปีข้างหน้าเลยครับ
โอ้โห ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ
ก็มีหลายปัจจัยครับ ทั้งคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์ที่เกษียณเยอะขึ้น คนทำงานรุ่นใหม่น้อยลง และก็ที่สำคัญคือ เงินกองทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเอาไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งก็คือตัวที่กำลังมีปัญหาราคาตกอยู่นี่แหละครับ
ฟังดูแล้วปัญหามันซับซ้อนและเป็นโครงสร้างจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจระยะสั้น
ถูกต้องครับ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเลย ทั้งเรื่องประชากรและระบบเศรษฐกิจ มีคนเปรียบเทียบกับแนวคิด Debt Ponzi หรือหนี้แชร์ลูกโซ่
หนี้แชร์ลูกโซ่ หมายความว่ายังไงคะ
ครับ คือเหมือนกับว่าระบบปัจจุบันมันต้องพึ่งพาการกู้หนี้ใหม่ มาจ่ายคืนหนี้เก่าพร้อมดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหาเงินใหม่มาโปะได้ ระบบก็อาจจะล้มคล้ายๆ แชร์ลูกโซ่
แล้วระดับหนี้โดยรวมหรือที่เรียกว่า leverage ตอนนี้มันสูงกว่าในอดีตมากไหมคะ
สูงกว่าทุกวิกฤตในอดีตเลยครับ ซึ่งมันสร้างภาวะที่แบบเกลือนไม่เข้า คายไม่ออก ถ้าจะพยายามลดหนี้จริงจัง ก็เสี่ยงทำให้ระบบพังไปเลย
แต่ถ้าไม่ลดปล่อยให้หนี้พอกพูนหรือพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามาช่วย
ครับ ถ้าพิมพ์เงินเพิ่มก็เสี่ยงเกิดภาวะ easy money เงินเฟ้อรุนแรง ซึ่งในประวัติศาสตร์มันก็มักจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนำไปสู่การล่มสลายได้เหมือนกัน
สรุปคือ สถานการณ์ตอนนี้ทั้งในสหรัฐและญี่ปุ่น ดูน่าเป็นห่วงมากนะคะ ถึงแม้จะยังไม่ถึงกับพังครืนลงมา แต่แค่ความเชื่อมั่นที่เริ่มสั่นคลอนนี่ก็สร้างปัญหาได้เยอะแล้ว ผ่านวงจรที่เราคุยกันเมื่อกี้
อนาคตก็คือคนถือพันธบัตร bond holders นี่แหละ ที่คิดว่าตัวเองถือของปลอดภัย แต่ความจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแล้ว
มีคำพูดหนึ่งของดาริโอที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเงินจะยังไม่ไร้ค่า ตราบใดที่ผู้คนยังเชื่อว่ามันมีค่า
ครับ เป็นคำพูดที่คมคายมาก
คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเก็บไปคิดกันต่อก็คือ แล้วความเชื่อมั่นในเงินของรัฐบาล รวมถึงพันธบัตรที่ค้ำจุนระบบนี้อยู่เนี่ยณวันนี้มันจะยังแข็งแกร่งอยู่ได้อีกนานแค่ไหนกันค่ะ